สวัสดีค่ะ วันนี้ครูปอยก็มีเคล็ดลับดีๆจะมาบอกกับคุณค่ะ วันนี้คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือยังคะ คุณพร้อมที่จะเข้าสู่มหาเศรษฐีหรือยัง เพราะฉะนั้นครูปอยก็ขอแนะนำค่ะ รีบเปลี่ยนแปลงตัวเองด่วน รีบเป็นหัวกะทิค่ะ ไม่ใช่หางกะทิ เราต้องเป็นหัวกะทิ ลูกศิษย์ครูปอยต้องเป็นหัวกะทิค่ะ เพราะฉะนั้นครูปอยก็มีคอร์สคอร์สหนึ่งอยากจะนำเสนอค่ะ คอร์ส สิบสาม เคล็ดลับ สู่มหาเศรษฐีค่ะ คอร์สนี้ครูปอยจัดแน่นจัดเต็มเลยค่ะ เพื่อมาบอกกับคุณ เพื่อดึงครูคุณเข้าไปสู่ประตูมหาเศรษฐี ดึงจากข้างในสู่ข้างนอก มีความสุขอย่างแท้จริง ซึ่งครูปอยก็จะอัดแน่นเต็มวิชาให้กับคุณ ในคอร์สคอร์สนี้ สิบสาม เคล็ดลับสู่มหาเศรษฐี ซึ่งราคาคอร์สนี้ ก็อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย ถ้าคุณสนใจก็ติดต่อครูปอยได้ค่ะ ครูปอยจะสอนคอร์สที่แล้วว่าลึก คอร์สนี้ลึกกว่าค่ะ อัดแน่นเต็ม สิบสาม วิชา ครูปอยจะเอาเคล็ดลับดีๆ สิ่งดีๆมาบอกกับคุณ ดึงดูดความมั่งคั่งความร่ำรวย พลังบวก ตั้งแต่เคล็ดลับแรกเลยค่ะ อัดแน่นจัดเต็มให้กับคุณ เพราะฉะนั้นครูปอยก็ฝากขอฝากด้วยนะคะ สิบสาม เคล็ดลับสู่มหาเศรษฐี เดือนพฤษภาเราเจอกันแน่ค่ะ เป็นคอร์สกลุ่มปิดค่ะ กลุ่มออนไลน์ กลุ่มปิดนะคะ ครูปอยขอฝากด้วยค่ะ เดี๋ยวเราพบกันในคอร์สนะคะ สิบสาม เคล็ดลับสู่มหาเศรษฐีค่ะ จัดเต็มจัดแน่น เริ่มเรียนวันนี้อยู่ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย ครูปอยไม่แน่ใจว่าไปเดือนหน้าจะขึ้นอีกหรือเปล่า ลูกศิษย์บอกว่าขึ้นได้แล้วค่ะครู ของครูปอยขึ้นได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นครูปอยก็จะมาแนะนำให้คุณนะคะ คอร์สนี้ เดี๋ยวเจอกันในคอร์สค่ะ บ๊ายบาย ครูปอยค่ะ